โยโฮสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้ว granny ก็อยู่ baldi ก็อยู่ map นี้เนี่ยเป็น map ที่น่ากลัวสุดๆไปเลย เราจะมาแข่งกันนะครับสามหน่อนี่ มาดูกันว่าใครจะชิงแชมป์ได้เป็นแชมป์ที่หนึ่งของ map นี้นะครับ map นี้ก็คือเราต้องกดปุ่มเขียวนี้ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ <laughs> เราก็จะแข่งกันนะครับ granny อย่ากดนะ ห้ามกดเด็ดขาดเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะสาม สอง หนึ่งกดปุ่มปึ๊บเอาแล้วเอาแล้วอะไรหนังสืออะไรเนี่ยใครอ่านอุ้ย <laughs> แกนี่อ่านก่อนดีครับ มีความรู้นะครับ ดูได้รับปริญญาแล้วเรียบร้อย ใครไม่ได้บ้างเนี่ยครู baldi อะไรอ่ะ <laughs> โอ้อะไรอะครู baldi ไม่จบหรอไม่เอออันเนี้ยเราสามารถเก็บเหรียญได้นะนี่ ตึงเนี่ยพอเก็บเหรียญเนี่ยแล้วเราก็เอามาซื้อที่ shop ตรงนี้ได้ แต่ว่าเราเติมเงินไปแล้ว Infinity คือไม่จำกัดทุกคนเนี่ยอย่างอาพิซซ่าเออแล้วก็ buy นี่ครับก็กินได้นะครับ อันต่อไปเลยดีกว่ากดเลยกันนี่ มาดูกันเฮ้ยอะไรอะวิ่งไวเหรอปึ๊บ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 นี่เป็นไงอ่าใครไวกว่ากันนะครับ ดูฮึดฮึดฮึดวิ่งรอบวิ่งรอบวิ่งรอบเงาเงาเป็นไงเป็นไงสุดเจ๋งเอาไปไหนกันหมดอะยึดอ๋อหรือว่า map มันสุ่มไปเรื่อยๆก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับกดเลยแกนี่ปึ้งดูอะไรอะโอ้ โหโอ้โหโอ้โหมันมีกับดักอย่างนี้ด้วยเฮ้ยทำไมแกนี่ขึ้นที่หนึ่งอย่างเงี้ยคืออะไรอะ wash อะไรน้ำน้ำลงน้ำเร็วไฟไหม้ตูด <laughs> แกนี่ไม่รอด <laughs> อะไรเนี่ยแกนี่ map ก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวครู baldi เลือดน้อยมากนะครับมาเดี๋ยวลองกดบ้างดีกว่าตึ้งพวกเราต้องหาทางออกนะครับเขาบอกว่าพวกเราหาทางออกตาม granny ไปนะครับ granny โชคดีอยู่ granny นำทางเร็วเฮ้ยใช่ไหมอ้าว โอ้โห ไม่ใช่แล้วพวกเราจะหลงทางที่นี่ไม่ได้นะนี่ทางนี้ทางนี้อ้าวตันไม่ใช่แล้ว granny ไปไหนแล้วเนี่ย granny จะเอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับไม่สนผู้อื่นเลย granny ตรงนั้นตันชัวร์เลยเดินกลับมาเนี่ย ทางนี้แน่นอน อ้าวไม่มีใครออกได้เลยครับตอนนี้เดี๋ยวดูซิซื้อของอ่ะเอาหมีหมีหมีซื้อ buy เอ้ยเรามีหมีแล้วดูแงว เป็นไงอันนี้อะไรอ่ะที่เป่าลมเหรอเนี่ยยิอุ้ย <laughs> โอ้โหยิงผู้อื่นได้ดูดิแกเดียวแกนี่ตกลงไป กูว่าดี กูว่าดีเอาตกกันหมดเลย <laughs> ถ้าทางจะเกลียดเรากันหมดเลยนะเนี่ยทุกคนมากดปุ่มกันต่อดีกว่าปึ้งเฮ้ยอะไรข้างบนอ๋อต้องหลบนะครับสภาพอากาศนะครับเร็วแล้วแกนี่แกนี่ มาอันต่อไปเลย granny อุ้ยไดโนเสาร์จำจำนำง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 ำพวกเราคือไดโนเสาร์เรามาเล่นกันครับนี่ทำอะไรได้เนี่ยไม่เห็นทำอะไรได้เลยไหนดู granny สิโอ้โห granny น่ารักเชียร์ดูครู baldi อันนี้มันช่วยอะไรเนี่ยมาไม่น่าจะช่วยอะไรนะครับกดปุ่มต่อถึงโอ้ว้าวว้าวลอยพวกเราลอยไม่
Oh my god.
มากดต่อครับโอ้ยทุกคนลงเร็วลงลงนี่ลงนี่ ปุ๊บลงลงลงตามนี่ตามมาตามมาตามมานี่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 จืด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  โอ้ยหลบก่อนหลบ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 เย้เราเอาชีวิตรอดได้เป็นไงล่ะ winner ทำไมชุดเราเป็นอย่างเงี้ยทำไมคนอื่นมันกลับร่างกันแล้วอ่ะกดกันต่อเลยเฮ้ยข้างหลัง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  โอ้แกนี่โดนเต็มเต็ม โอ้ไปซื้อครับอะไรเนี่ย กดต่อเลยพายุดูโอ้โหทำอะไรเราไม่ได้หรอกกับชุดไดโนเสาร์ไปกันต่อครับอะไรอะมีเลเซอร์อยู่ตรงกลางนะครับโอ้ว้ายโอ้โหกระโดด กระโดด จืดยังไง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 อาจืดเป็นไงล่ะโถ่อาจืดโอ้โหไดโนเสาร์กระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นมันอืม อืมอืมเอาไงเอาไงล่ะเกล่ะเกล่ะเกล่ะคีย์บอร์ดจะพังแล้วหยุดสักทีหยุดสักทีพอพอก่อนพอก่อน นี่แกกันใช่ไหมเย้เป็นไงนี่พวกนายดูเอาไว้นะว่าอืมเออยังไม่ทันโมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสารพิษครับขึ้นบนนี้ครับน่าจะรอดอ่ารอดด้วยครับดูโอ้เป็นไงล่ะไดโนเสาร์บอกแล้วให้ใส่ชุดนี้นะครับมาต่อกันเลยปึ๊บกดปุ่มเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำแพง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  กำแพงกำแพงบีบแอะ มาไปกันต่อครับกดปุ่มเฮ้ยวิ่งแข่งวิ่งแข่งสามสองไปเฮ้ยจืดเหยียบอันนี้เหรอเหยียบอันนี้ ชึบมันช่วยให้เร็วขึ้นไหมอันเนี้ยโอ้ยแย่งกันครับแย่งกันแกดดี้แกดดี้แกดดี้ยาแกดดี้ยาแกดดี้แกดดี้โอ้โหแกดดี้ที่หนึ่งแกดดี้รอด้วยอ้าวแกดดี้ winner นะครับที่โหลนะครับเป็นเต่า <laughs> มา อันต่อไปกันดีกว่าชายหาดนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นครับชายหาดแห่งนี้มีปราสาททรายตรงนี้เอาแกดดี้แกดดี้เน่คุณยายแกรนเน่จะชิลไปไหนเนี่ยฮะมาพักร้อนต่างอากาศหรือไงเอาคุณครูคุณครูพักร้อนเหมือนกันนะครับมีลูกบอลด้วยคุณครูพักร้อนเหรอ เน่โดนยิงไปหน่อยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำ กดต่อไม่รอแล้วจ้ามีเป้าตรงนี้คืออะไรอ่ะสู้กันเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรโอ้โอ้โหคุณยายต่อย โอ้โห โอ้โหดจริงๆมาไปกันต่อเลยคืออะไรโอ้แมปกระโดดแย่แล้ว วึบ จึ๊บ ชำนาญนะครับเล่น obby บ่อยเล่น obby บ่อยแย่นี่คุณยายโอ้คุณยายคุณยายมาแรงมาก โอ้โหโอ้โหอันนี้น่ากลัวเฮ้ยจึ๊ดจึ๊ด คุณยายแซงแล้ว เฮ้ยจะคุณยายอย่า อุ้ยจะตก โอ้คุณยาย granny ชนะอีกแล้วอะ <laughs> แล้วครู baldi ไปไหนโดน ครูที่โหล่อีกแล้ว โอ้ พวกเรา ไปไปกันต่อครับเฮ้ยอะไรอะไรโอ๊ยอ่ะ <laughs> มันลาวานี่นะใครเป็นคนกดเนี่ยคุณยายกดนะครับโอ้ดวงไม่ดีเลย มากดกันต่อ ปึ๊บ อะไรอ่ะอุ้ยซุมอ๋อซุมตกนี่ฮึดฮึดไง อ๋อต้องเคลื่อนที่เรื่อยๆนะคะอ่า มาไปกันต่อครับ กดปุ่มโอ้โหกระโดดโอ้โห อีกแล้ว ว้าวอุ้ยอันนี้ยาก ใครยังรอดเนี่ยคุณยายยังรอดนะครับดูคุณยายกระโดด <laughs> โอ้โห ครู baldi ดูสิ คุณยายน่าจะอ้าว กำลังจะบอกเลยว่าเมื่อก่อนน่าจะเล่นหนังยางบ่อยไม่รอดนะครับทั้งสามหน่อนี้ด่านนี้ยากจริงๆทุกคนอ่ะคุณยายกดเลยมาแล้วครับอะไรอิว อะไรอ่ะ ปุ่มทำไมเป็นสีน้ำตาลน่ะเอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไปเลยกดเฮ้ยอะไรอะเลเซอร์เหรอ โว้ยิงบีมโอ้โหดีนะที่รอดมาได้มากดกันต่อครับอะไรภูเขาไฟลาวาทุกคนหลบแล้วหลบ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 โอ้โหโอ้โหอยู่ใกล้ๆปะต้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่กับ granny แล้วกันน่าจะรอดนะครับนี่ภูเขาไฟลาวาพวกเราอยู่กันเป็นกลุ่มไว้ตรงนี้แหละที่รอดถ้าอยู่ในสนามอะไม่รอดแน่นอนเห็นป้านี่เป็นสูตรนะครับทุกคนสามารถทำตามต่อตอร์ปิโดได้นะก็ไงล่ะชิวๆนะครับไม่ต้องอยู่ในสนามก็รอดได้เฮ้ยแต่มีเหรียญให้เก็บอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีเหรียญนี่เก็บกันใหญ่เลย <laughs> เหรียญเอาไว้ซื้อของได้นะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยมาไปกันต่อนะครับกดปุ่มข้างบนข้างบนมีอะไรอ๋อกระโดดลอยฟ้าขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ดูลอยได้ เหยียบเมฆยูโอ้โห ด่านกระโดดนี่แบบโอ้จะจะตกอีกแล้วโอ้รอด้วยทุกคน โอ้ทำไมเราไม่รอดอยู่คนเดียว ติดติดติดกระโดดก่อนเออเออกระโดดได้อยู่ใครที่หนึ่งเนี่ยโอ้ granny ขึ้นไปสูงมากคุณครูก็ขึ้นไปแล้วเหยียบก้อนเมฆอ๋อตกเลยมาไปกันต่อลุยชึบอะไรอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามเชือกข้ามเชือกรอด้วย ถือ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 โอ้โหเกือบเกือบว้าวว้าวจะตกอ่ะตกแล้วว้า มากดปุ่มกัน โอ้นี่อะไรอ่ะกับดักระเบิดโอ้โหวิ่งวิ่งแข่งกันครับวิ่งแข่งกันตาม granny ดีกว่าชืดชืดไม่โดนครับไม่โดนเป็นไง อ๋ออย่างชิว โอ้ granny นี่เร็วที่สุดเลยนะเนี่ยกดเลยเฮ้ยเตะบอลเตะบอลเข้าโกโอ้บอลบอลบอลมานี่มานี่เตะบอลเข้าโกนะครับ หลบไป granny หลบ จะเตะจะเตะเดี๋ยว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 อย่า granny อย่า ไม่ granny เตะบอลเข้าโกงไปแล้วอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยนี่คุณยายไปโอลิมปิกมาหรือไงเนี่ยทำไมโหดจังโหเล่นเกมกีฬานี่โหดมากๆเลยคุณยายเนี่ย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับคือเกมนี้เนี่ยคุณยายโหดมากๆเลยแมปนี้เนี่ยถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะทั้งครู baldi granny แล้วก็ต่อตอปิโดนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะให้เราเล่น Roblox ด่านอะไรอ่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย